มาเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งาน ZWCAD เวอร์ชันสองพันยี่สิบห้า นะครับ อัปเกรดจากเวอร์ชันเดิมขึ้นมาน่าใช้งานมากนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมทดลองใช้ไปใช้งานกันนะครับ อยากจะมาพูดถึงในส่วนของการเขียนแบบขยาย Detail รูปแบบการเขียนก็มีหลายรูปแบบนะครับ จากที่เราเห็นจะเห็นว่าเป็นการเขียนรูปสี่เหลี่ยมแต่มีการ chamfer มุมไว้นะครับ เราจะทำอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมอยากจะนำเสนอในส่วนของการใช้ Xclip เข้ามาช่วยนะครับผม เอาชิ้นงานที่เป็นแบบแปลนเนี่ยนะครับที่เราจะเอามาทำ Xclip แล้วก็ทำให้เป็นบล็อกงานก่อนนะครับ แล้วใช้คำสั่ง rectangle เข้ามาช่วยครับ ทดลองพิมพ์ R E C กด enter ไปหนึ่งครั้ง พิมพ์ C H A นะครับ กด enter ไปครับ จะทำการตั้งค่า chamfer ครับ ใส่จุดสอง enter จุดสอง enter นะครับ จากนั้นเลื่อนเมาส์มายังจุดที่เราต้องการจะใช้เป็นจุดอ้างอิง ผมเลือกจุดนี้ครับ เลื่อนเมาส์ลงมาแบบนี้ครับ พิมพ์ D กด enter ครับ ป้อนค่านะครับสอง enter เก้า enter นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เราจะได้ขอบเขตแบบนี้นะครับ จากนั้นพิมพ์ xclip นะครับ คีย์ลัดคือ xc นะครับ กด enter ไปหนึ่งครั้ง เลือกชิ้นงานที่เป็นบล็อกงานครับ จากนั้นคลิกขวาเลือก new boundary ครับ แล้วเลือก select polyline คลิกที่เส้น polyline เรียบร้อยนะครับ เราจะได้ชิ้นงานที่ออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใส่รายละเอียดอื่นๆเข้าไป อย่าลืมนะครับ ใครสนใจโปรแกรม ZWCAD อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมไปทดลองใช้งานนะครับ